เรื่องดีๆที่บ้านของฉัน บ้านของฉันคือจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจังหวัดภูเก็ตมีสถานที่สำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่วันนี้ฉันขอยกตัวอย่างแค่สองสถานที่ คือ วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง และหาดกะตะ วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลอง เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดภูเก็ต เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน หากใครมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต ก็จะต้องแวะมากราบไหว้หลวงพ่อแช่มเพื่อความเป็นสิริมงคล และเยี่ยมชมวัดที่ได้ชื่อว่ามีความสวยงามที่สุดในเมืองภูเก็ต ในส่วนของหาดกะตะ หาดกะตะ หาดรูปพระจันทร์เสี้ยว มีเกาะปูอยู่ด้านหน้า อันเป็นสัญลักษณ์ของหาดแห่งนี้ หาดกะตะเป็นหาดที่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำ ปัจจุบันหาดกะตะเป็นสถานที่ที่สวยงามและสะอาดมาก ดังนั้นหากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวที่สะอาดและสวยงาม แนะนำให้ไปที่หาดกะตะนะคะ
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์
กด
ติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
และ
ขอบคุณค่ะ